สวัสดีครับ วันนี้มาดูองุ่นนะครับ ปลูกได้สองเดือนนะครับ ปลูกข้างบ้านนะครับ ทำง่ายๆครับ อันนี้เป็นพันธุ์ แบล็คโอปอครับ และต้นนั้นก็เป็นไวมะละกาครับ อันนี้เด็ดยอดถึงค้างแล้วนะครับ บางต้นก็เพิ่งปลูกมาได้กี่สองสามอาทิตย์ครับ ตอนนี้ก็ แบล็คโอปอครับ ยอดเดินดีครับ เราก็ค่อยๆเด็ดยอดเด็ด หนวดมันนะครับ แล้วก็พวก ยอดที่มันแตกออกตามข้างๆนี่ครับ เด็ดออกครับ เพื่อจะให้ ยอดมันเดินได้สะดวกครับ แล้วก็ โตเร็วครับ ต้นนี้น่าจะโดนราสนิมหน่อยนะครับ ครับเพี้ยไฟมั้งครับ แต่ก็แตกยอดดีอยู่ครับ แต่สองต้นนี้ก็สวยอยู่นะครับ ลองดูครับ ปลูกไว้กินครับ ลองทำดูว่าจะได้กินลูกเหมือนเขาไหมครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ทำง่ายๆครับ มีบ้าน ข้างๆบ้านพื้นที่เล็กน้อยก็ลองซื้อมาปลูก สักสองสามต้นดูครับ ปลูกง่ายๆครับ จริงก็ ไม่อะไรมากมาย ตามข้างบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ